การดำเนินโครงการเพื่อมอบของขวัญปีใหม่2,565ให้แก่ประชาชนตามนโยบายของพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ได้ให้แต่ละหน่วยงานมอบของขวัญปีใหม่เพื่อเป็นกำลังใจแก่ประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่และแบ่งเบาภาระในช่วงที่ยังได้รับผลกระทบจากโควิด -19 กองบัญชาการกองท women, <Jean> ัพไทยโดยพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการฐานสูงสุดรับนโยบายรัฐบาลพร้อมสั่งการให้พลเอกจีรัฐบุญชยาผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาเร่งดําเนินโครงการพัฒนาช่วยเหลือประชาชนและมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่2,565เพื่อเป็นขวัญกําลังใจแก่ประชาชนสํานักงานพัฒนาภาคสีหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงได้เร่งดําเนินโครงการตามแผนงานพัฒนาของหน่วยจนดําเนินโครงการแล้วเสร็จและได้ทําการส่งมอบโครงการเพื่อเป็นของ ขวัญปีใหม่2,565ให้แก่ประชาชนดังนี้ส่งมอบบ่อน,น้ำบาดาลจำนวนสองแห่งโดยแห่งแรกมอบให้กับโรงเรียนบ้านควนขนุนตำบลควนขนุนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงโดยมีนางกัญจนาพรมแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านควนขนุนคณะครูนักเรียนและประชาชนร่วมรับม,อ,มอบ ให้มอบของขวัญปีใหม่ที่มีค่ามากให้กับยนบักานคนองานในัรรี้ค่ะและมอบบ่อน,น้ำบาดาลแห่งที่สองให้กับสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงโดยมีนายวงรัตน์เพชรตีบรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงเป็นผู้รับมอบในครั้งนี้ทางาน,นได้ช่วยเลือกพี่น้องประชาชนในยามที่ไม่มีภารกิจประจําคือไฟขุกคข้ามไม่มีและในานาพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพัทลุงก็ต้องข้อขอบคุณ กระองถักไทยโดยน้วยพัฒนาภาคซีที่ได้มามกข้องควันในชีวิตคือน้ำให้กับเจ้าปัทลุงนอกจากนี้ผู้อำนวยการสำนักง,งานพัฒนาภาค4ร่วมกับนาวาอากาศเอกอาทิตย์ภากรสังครัตผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่45ส,ส่งมอบอาคารบริการน้ำดื่มระบบ RO กำลังผลิตขนาด250ลิตรต่อชั่วโมง ให้กับโรงเรียนและชุมชนบ้านควนโต๊ะเลงตำบลควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลโดยมีนายสุพจน์รอดเรืองณห,หนองคายรองผู้ว่ารชาชการจังหวัดสตูลเป็นผู้แทนชาวสตูลในการรับมอบกรารพัฒนาแในน้ำสะอาดก็เป็นนโยบายของจังหวัดแล้วในการสร้างให้ชีวิต่นะครับก็ต้องกต่ับในดับที่เท่ากนโครงการยี่ดนะครับเป็นโครงการทั่น การส่งมอบโครงการเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่2,565ในครั้งนี้สามารถสร้างรอยยิ้มและสร้างความสุขให้กับประชาชนในพื้นที่และเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการฐานสูงสุดที่ว่าทหารต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ทุกโอกาส